สวัสดีครับนะฮะก็สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคมนะครับนะวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับนะที่พวกเราเนี่ย นะมีความหวังนะครับนะในเดือนหนึ่งมี 2 ครั้งนะครับซึ่งผมก็หวังเหมือนกันนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับนะกับวันหวยออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับนะผมเคยได้ไลฟ์สดหรือพูดคุยผ่านไปบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาทำคลิปตัวนี้เลยแล้วกันนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมีคนโดนประมาณ 3-4 ท่านนะครับบางท่านก็ไม่ได้โอนเงินก็รอดไปนะครับนะมันเป็นสินเชื่อออนไลน์นะครับที่ผิดกฎหมายนะครับที่ต้องโอนเงินก่อนนะครับ มันเป็นบริษัทชื่อว่า บลูมันนี่ นะครับนะหลายๆท่านสอบถามมาว่าเฮ้ยมันเป็นสินเชื่ออะไรหรือเปล่านะครับนะจริงๆอ่ะผมจะบอกเป็นกลางๆนะครับว่าหลายๆบริษัทนะครับที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมันอาจจะมีที่อยู่จริงมีการผลิตสินค้าอะไรจริงแต่ว่าไม่เกี่ยวกับสินเชื่อเลยนะครับนะซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างนะครับนะต้องบอกแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเราก็วิเคราะห์มีสติหน่อยละกันเวลาโทรเข้าหาก็โทรเข้าหาสำนักงานไปเลยนะครับ อย่าคุยมือถือหรือแอดไลน์คุยกับมิจฉาชีพที่อ้างตัวว่าเป็นพนักงานบริษัทนั้นๆนะครับวันนี้ผมขออนุญาตทำเป็นคลิปของ บลูมันนี่ จำกัดเลยแล้วกันนะครับเวลาใครที่กด search เข้าไปเนี่ยจะสมัครหรือ อยากที่จะได้เงินสินเชื่อตัวนี้นะครับจะได้เห็นคลิปผมด้วยนะครับจะได้ระวังตัวไว้ด้วยนะครับว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้างอ่ะยกตัวอย่างสำหรับวันนี้นะครับนะก็มี ผู้ติดตามผมอยู่ท่านหนึ่งนะครับนะก็ได้พิมพ์เข้ามาสอบถามด้วยนะครับนะจริงๆอ่ะผมแจ้งไว้แล้วแหละในการไลฟ์สดหลายๆครั้งนะครับว่าบลูมันนี่เนี่ยมีมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับต้องระวังดีๆนะครับห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็เป็นมุกเดิมๆนะครับก็มีอยู่ว่านะฮะ น้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับสอบถามค่ะได้ทำการสมัครสินเชื่อผ่านทางไลน์ค่ะพี่ยุทธนะครับ บริษัทมันนี่เนี่ยไอตัวสีม่วงๆเนี่ยนะครับยอด 50,000 อนุมัติผ่าน แต่ทางเราได้ใส่หมายเลขบัญชีเกินไป1ตัว นะเห็นไหม นะสินเชื่อตัวอื่นบอกว่าใส่เลขที่บัญชีผิดไป1ตัว นะอันนี้ใส่เกิน1ตัวอ่ะมาอีกแนวนึงแต่เหมือนกัน นะครับเราถอนเงินไม่ได้ครับพี่เพราะหมายเลขบัญชีไม่ถูกต้องเลยมีการอายัดระงับเงินยอด 50,000 ไว้ แต่ทีนี้ทางบริษัทของมันเนี่ยให้เราเนี่ยเอาเงินเข้าในแอปที่เรากู้ 6,000 บาท นะครับเพื่อ ทำการยืนยันตัวตนนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำ จะถูกดำเนินคดี ฉ้อโกงกับเราแบบนี้ มีด้วยเหรอครับพี่นะแต่กลับบอกว่าเราเป็นคนผิดที่ใส่ข้อมูลผิดให้เรารับผิดชอบ นะ แต่ดีนะที่น้องเขาไม่โอนนะครับ 6,000 บาท เงินวิกหนึ่งเลยนะทำงานกันเนี่ย15 วันเต็มๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่เงินเดือน 12,000 นะครับ 6,000 บาทนี่หวานเจี๊ยบเลยนะสำหรับมิจฉาชีพแม่งยิ้มเลยนะ เฮ้ยเราอย่าโอนนะครับ เนี่ย มันคล้ายๆกันหมดนะครับใส่เลขที่บัญชีผิดใส่เกิน1ตัว เห็นไหม คนบ้าที่ไหนวะใส่เลขบัญชีผิดใส่เกิน1ตัว เราจำกันได้ทั้งนั้นแหละเลขที่บัญชีอะนะยกตัวอย่างเนี่ยขนาดผมเมาเนี่ย ยังส่งเลขบัญชีให้คนอื่นถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ เป๊ะหมดทุกอย่างแต่ผมต้องการเงินน่ะ ไม่พลาดแม้แต่ตัวเดียวครับฟันธงได้เลยนี่คือก็นิสัยเหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะฮะให้เลขบัญชีใครเพื่อต้องการเงินน่ะ จะพลาดเหรอ กล้าพลาดไหมล่ะไม่มีนะครับนี่ก็เป็นพวกมิจฉาชีพนะครับที่แอบแฝงเข้ามาเราห้ามโอนเงินก่อนเด็ดขาดย้ำไปเลยนะครับบลูมันนี่จำกัดเนี่ย หลายท่านโดนมาแล้วนะครับหลายท่านก็รอดนะครับ ผมแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ บริษัท Beyond Capital นะครับเขาปล่อยสินเชื่อหรือเปล่าครับพี่ยุทธ มันให้ผมโอนไปก่อน 4,600 เพื่อที่จะได้กู้แต่ผมยังไม่ได้โอนไปเยี่ยมมากครับคุณรอดตัวไปนะฮะอย่าโอนนะครับ สินเชื่อออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันจะให้โอนก่อน ที่ถูกกฎหมายเขาไม่มีหรอกครับให้โอนก่อนนะครับ มีแต่จะโอนมาแล้วแล้วก็หักค่านู่นค่านี่อันนั้นแหละคือพวกที่ถูกกฎหมายนะครับอยู่ภายใต้การรับรองของธนาคารนะครับแห่งประเทศไทย จำไว้นะครับนะสองตัวนี้นะบลูมันนี่จำกัดแล้วก็ Beyond Capital นะครับเดี๋ยวผมทำหน้าปกไว้ให้นะครับใครที่หลงเข้าไปสมัครหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ต้องเจอคลิปผมอย่างแน่นอนนะครับนะยังไงก็ต้องเจอทุกคนห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาด เงินเนี่ยสำคัญเลยนะครับกับการดำรงชีวิตนะใครอย่าหาว่าเงินไม่สำคัญนะครับนะมันไม่สำคัญตอนมี นะแต่มันสำคัญตอนที่ไม่มีนี่แหละนะครับฝากไว้ด้วยแล้วครับ2ตัวนี้ บลูมันนี่ แล้วก็ Beyond Capital มิจฉาชีพครับสวัสดีครับ